สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูปูเป้นะคะ ก็มาต่อกันที่เรื่องมาตราตัวสะกดแม่กบใช่ไหมคะ คุณครูก็ได้สอนเด็กๆไปแล้วเกี่ยวกับ อ่า มาตราตัวสะกดที่ตรงตามมาตราก็คือบอใบไม้ใช่ไหมคะเด็กๆ ซึ่งเราก็เรียนไปแล้วว่ามีคำว่าอะไรบ้างที่สะกดด้วยบอใบไม้นะคะ ทีนี้วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับที่ไม่ตรงตามมาตรานะคะ เพราะว่านอกจากแม่กบเนี่ยจะสะกดด้วยบอใบไม้แล้วยังมีตัวอื่นอีกนะคะ ก็อย่างเช่นปอปลา พอพาน ฟอฟัน แล้วก็พอสำเภานะคะ ทีนี้ไม่ตรงตามมาตราเนี่ยก็คือมันออกเสียงเหมือนมีบอใบไม้เป็นตัวสะกดนั่นเองนะคะ ออกเสียงนะคะ ไม่ใช่ตัวสะกดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่ามีคำว่าอะไรบ้างนะคะ อ่า อย่างที่คุณครูบอกว่ามันจะไม่ตรงตามมาตราเนี่ยมีปอปลานะคะ มีพอพาน มีฟอฟัน แล้วก็มีพอสำเภานะคะ เด็กๆค่ะ จำสี่ตัวนี้ให้ดีนะคะ นี่คือแม่กบนะคะ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็คือห้าตัวใช่ไหมคะ รวมถึงบอใบไม้ด้วยนะคะ แปลว่าแม่กบเนี่ยมีตัวสะกดทั้งหมดห้าตัว ไม่ตรงตามมาตราสี่ตัวนะคะ ก็คือปอปลา พอพาน ฟอฟัน แล้วก็พอสำเภานะคะ ถ้าเด็กๆจำห้าตัวนี้ได้เด็กๆก็สามารถทำข้อสอบได้ ทำแบบฝึกหัดได้นะคะ เด็กๆจำแค่นี้เลยนะคะ ทีนี้เราไปดูว่าคำที่สะกดด้วยตัวเหล่านี้มีอะไรบ้างนะคะ อ่านที่คุณครูบอกว่ามันจะออกเสียงเหมือนมีบอใบไม้สะกด อย่างเช่นคำว่าลูกนะคะ ลาบ ภาพ แล้วก็ยีราฟนะคะ ทีนี้คำว่าลาบตัวนี้คุณครูบอกว่ามันคือคำว่าโชคลาภนะคะ โชคลาภที่ไม่ใช่ลาบที่เป็นอาหารอีสานไม่ใช่นะคะ นี่คือคำว่าโชคลาภนะคะ โชคลาภนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูคำที่สะกดด้วยพอพานนะคะ แต่ออกเสียงเหมือนมีบอใบไม้เป็นตัวสะกดนะคะ มาดูว่ามีคำว่าอะไรบ้างนะคะ คำที่หนึ่งนะคะ คำว่าอาชีพ อาชีพอ่านว่าอาชีพ เด็กๆจะเห็นว่าเวลาเขียนคำว่าอาชีพเนี่ย มันจะสะกดด้วยพอพานนะคะ แต่ว่าเวลาเราอ่านเนี่ย มันจะออกเสียงเหมือนบอใบไม้ใช่ไหมคะ ชออีบอชีพใช่ไหมคะ เด็กๆดูตัวสีแดงนะคะคำที่สองคำว่าสุขภาพ สุขภาพ เห็นไหมคะ มันออกเสียงเหมือนมีบอใบไม้ พออาบอภาพ ใช่ไหมคะ สุขภาพ อ่านว่าสุขภาพ ทัพพี อ่านว่าทัพพีนะคะ คำว่าทับนะคะ ทัพพีตัวนี้สะกดด้วยพอพานนะคะ ทัพพีก็คือเป็นช้อนที่ใหญ่ๆเอาไว้ทำอาหารทำกับข้าวเอาไว้คนแกงแบบนี้นะคะ คำที่สี่คำว่ากองทัพอ่านว่ากองทัพ เห็นไหมคะคำว่าทัพมันจะออกเสียงเหมือนมีบอใบไม้ทออะบอทัพนะคะเด็กๆก็จะเห็นว่าไม้หันอากาศเนี่ย อ่ามันจะเป็นไม้หันอากาศก็ต่อเมื่อมันมีตัวสะกดใช่ไหมคะเวลาอ่านก็อ่านเหมือนเป็นสระอะนะคะ คำต่อไปคำที่ห้านะคะ เคารพอ่านว่าเคารพ คำที่หกนะคะ รูปภาพอ่านว่ารูปภาพนะคะคำว่ารูปก็เป็น อ่าคำที่อยู่ในแม่กบด้วยนะคะเพราะว่ามีปอปานะคะแต่คุณครูไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่ ตัวสีแดงเข้าไปนะคะ ต่อไปนะคะ คำที่สะกดด้วยพอพานนะคะมีคำว่า คำที่เจ็ดนะคะคำว่ากรุงเทพอ่านว่ากรุงเทพกรุงเทพก็เป็นเมืองหลวงของประเทศไทยนะคะ คำที่แปดมิตรภาพอ่านว่ามิตรภาพ คำที่เก้าอพยพอ่านว่าอพยพ คำที่สิบนะคะยาเสพติดอ่านว่ายาเสพติดนะคะคำว่าเสพตัวนี้นะคะก็จะสะกดด้วยพอพานนะคะ คำที่สิบเอ็ดคำศัพท์อ่านว่าคำศัพท์อันนี้เราก็จะเจอบ่อยนะคะคำว่าคำศัพท์ก็จะเขียนแบบนี้นะคะเด็กๆคำศัพท์นะคะ คำที่สิบสองโทรศัพท์อ่านว่าโทรศัพท์ คำศัพท์กับศัพท์โทรศัพท์เหมือนกันเลยนะคะเด็กๆเหมือนกันเลยสะกดด้วยพอพานนะคะ คำที่สิบสามทรัพย์สินอ่านว่าทรัพย์สินเห็นไหมคะคำว่าทรัพย์ก็สะกดด้วยพอพานแล้วก็มียอยักษ์กรันนะคะคุณครูบอกเด็กๆแล้วว่าตัวที่มันคาดด้วยตัวกรันนะคะหรือว่า คาดด้วยตัวกรันข้างบนแปลว่าเราไม่ต้องออกเสียงตัวนั้นนะคะไม่ต้องออกเสียงตัวนั้นเวลาสะกดนะคะคาดไว้เพื่อไม่ต้องออกเสียงนะคะอย่างเช่นศัพท์ก็สออะบอศัพท์นะคะคุณครูก็ไม่ได้เอาทอทหารมาสะกดด้วยนะคะเขาแค่คาดไว้เฉยๆทีนี้เรามาดูคำที่สะกดด้วย for fun นะคะ for fun มีคำว่า ยีราฟยีราฟนะคะเห็นไหมคะเราจะออกเสียงมันมีบอใบไม้เป็นตัวสะกดแต่ที่จริงแล้วมันก็คือ for fun นะคะเด็กๆ for fun ก็อยู่ในแม่กบเหมือนกันนะต้องจำด้วยนะคะ คำที่สองนะคะคำว่าล่มชูชีพนะคะเห็นไหมคะชูชีพเนี่ย เด็กๆค่ะ <coughs> คำว่าล่มชูชีพนะคะมันเป็นสะกดด้วยตัวอะไรคะพอพานนะคะพอพานมันไม่ใช่ for fun นะคะไม่ใช่ for fun อ่าไม่ใช่นะคำที่สองสะกดด้วยพอพานนะคะคุณครูลืม คำที่สามนะคะไมโครเวฟอ่านว่าไมโครเวฟไมโครเวฟนะคะเวฟคำนี้ก็สะกดด้วย for fun นะคะไมโครเวฟ คำที่สี่คำว่าลิฟนะคะ ลออีบอลิฟนะคะ แต่เวลาเขียนเนี่ยมันต้องเขียนด้วย ฟอฟันนะคะ ลิฟ คำที่ห้านะคะ คำว่าเสิร์ฟ สอเออบอ เสิร์ฟนะคะ เสิร์ฟ เสิร์ฟอาหาร ทีนี้คำที่สะกดด้วยพอสำเภามีคำว่าอะไรบ้าง คำที่หนึ่ง เช่นครูบอกไปแล้วใช่ไหมคะ คำว่าโชคลาภนะคะ โชคลาภ โชคลาภนะคะ จะสะกดด้วยพอสำเภานะคะ คำว่าลาภแล้วก็ลอลิงนะคะ โลภมากนะคะ คำที่สอง โลภมากนะคะ เป็นคนตะกาตะกาม โลภมาก โลภมาก สะกดด้วยพอสำเภานะคะ อ่ะ จบไปแล้วนะคะ สำหรับคำที่สะกดด้วยปอปลา พอพาน ฟอฟัน แล้วก็พอสำเภานะคะ ซึ่งคุณครูคิดว่าเด็กๆต้องจำได้แน่นอน แต่ว่า keyword ที่เด็กๆต้องจำจริงๆ มันก็คือจำได้ว่าเนี่ยแม่กบเนี่ยมีตัวสะกดตัวอะไรบ้างในแต่ละแม่ อย่างเช่นแม่กบเด็กๆก็ต้องจำว่ามีอยู่ห้าตัวนะ บอใบไม้ ปอปลา พอพาน พอสำ ฟอฟัน พอสำเภา แบบนี้นะคะ เวลาไปเจอข้อสอบก็จะได้ตอบได้นะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูปริศนาคำทายนะคะ ฉันคืออะไรนะคะ เป็นสัตว์คอยาวน่ารัก กินผักเป็นอาหาร เด็กๆคิดว่าเป็นตัวอะไรคะ เวลาคิดนะคะ ติ๊กตอก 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 นะ หมดเวลา คอยาวๆมันก็คืออะไรคะ ยีราฟนั่นเองนะคะ ซึ่งยีราฟสะกดด้วยฟอฟันนะคะ อยู่ในแม่กบนั่นเองคำว่ายีราฟนะคะ ทีนี้เรามาดูคำที่ประโยคนะคะ เรามาดูประโยคแล้วก็หาคำที่อยู่ในแม่กบนะคะ ช่วยกันนะคะ เรามาดูประโยคแรกเขาบอกว่า ฉันขอบคุณคุณแม่ที่ซื้อโทรศัพท์เป็นของขวัญวันเกิดให้ฉันนะคะ ทีนี้ในประโยคนี้มันจะมีแม่กบซ่อนอยู่ เด็กๆคิดว่าคำว่าอะไรคะที่อยู่ในแม่กบ อ่า เด็กๆก็อย่าลืมว่าแม่กบมีตัวอะไรบ้าง อ่า บอใบไม้ พอพาน ปอปลา ฟอฟัน พอสำเภา เพราะฉะนั้นแล้วคำอะไรที่มันลงท้ายด้วยห้าตัวนี้แปลว่ามันอยู่ในแม่กบนะคะ เรามาดูว่าเฉลยนะคะ อ่า คือคำว่าขอบคุณเป็นไงคะ ขอบคุณ คำว่าขอบสะกดด้วยบอใบไม้นะคะ อยู่ในแม่กบ แล้วก็คำว่าโทรศัพท์ โทรศัพท์ ศัพท์ตรงนี้ก็สะกดด้วยอะไรคะ พอพานนะคะ แล้วก็อยู่ในแม่กบ เพราะฉะนั้นแล้วสองคำนี้อยู่ในแม่กบนั่นเองนะคะ มาดูประโยคที่สองนะคะ ฉันชอบไปเที่ยวสวนสัตว์ ไปดูยีราฟ และตอนกลับแวะไปกราบพระที่วัดนะคะ เด็กๆคิดว่าคำไหนคะที่อยู่ในแม่กบ อ่า อย่างน้อยต้องมีแหละสองคำนะคะ สามคำ ติ๊กตอก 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 อ่า เฉลยนะคะ คือคำว่าชอบนะคะ ชออบอชอบบอใบไม้แม่กบนะคะ แล้วก็ยีราฟนะคะ สะกดด้วยฟอฟันก็เป็นแม่กบ กลับนะคะ กลับ กรออับบอกลับนะคะ กลับบ้านนะคะ หรือว่าขากลับตอนกลับนะคะ ก็สะกดด้วยบอใบไม้เป็นแม่กบ แล้วก็คำว่ากาบพระนะคะ กาบก็สะกดด้วยบอใบไม้ก็อยู่ในแม่กบนะคะ เก่งมากๆเลย ข้อต่อไปค่ะ ครอบครัวของฉันไปตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาล ครอบครัวของฉันไปตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาล คำอะไรคะที่อยู่ในแม่กบเอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอก เฉลยนะคะ คือคำว่าครอบครัวกับคำว่าสุขภาพนะคะ คำว่าครอบครัวแล้วก็สุขภาพ เป็นคำจากแม่กบนั่นเองนะคะ โอเค ต่อไปค่ะ แม่อบขนมปังด้วยไมโครเวฟในห้องครัวนะคะ ประโยคนี้เด็กๆคิดว่าคำไหนคะที่มีคำจากแม่กบ อ่า เฉลยนะคะ คำว่าอบกับคำว่าไมโครเวฟนะคะ อบก็เป็นบอใบไม้นะคะ แม่กบ ไมโครเวฟนะคะ สะกดด้วยฟอฟันก็เป็นแม่กบเหมือนกันนะคะ ทีนี้นะคะ เมื่อเราทำเสร็จแล้วเนี่ย เราก็มาดูแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดมาตราแม่กบนะคะ ให้เด็กๆเติมพยัญชนะในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยแบบฝึกหัดก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าเราจำคำศัพท์ได้ แล้วก็จำพยัญชนะที่อยู่ในแม่กบได้ เราก็จะเติมได้นะคะ อย่างเช่นคำว่าฮิปโปนะคะ เด็กๆคิดว่าสะกดด้วยตัวอะไรคะ ฮิปโป อ่า ฮิปโปก็สะกดด้วยปอปานะคะ ฮออิปอ ฮิปปอโอโปนะคะ ฮออิปอ ฮิปโปนะคะ ต่อไปคำว่าธูปนะคะ ธูปสะกดด้วยตัวอะไรเอ่ย ติ๊กตอก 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 อ่า สะกดด้วยปอปานะคะ คำว่าธูปสะกดด้วยปอปานะคะ ต่อไปค่ะ คำว่าลิปสติกนะคะ ลิปสติก สะกดด้วยตัวอะไรคะเด็กๆคะ สะกดด้วยปอปานะคะ อ่า เห็นไหมคะ ฝั่งสีเขียวเนี่ยสะกดด้วยปอปาหมดเลยนะคะ ฮิปโป ธูป ลิปสติกนะคะ ก็สะกดด้วยปอปา ต่อไปร่มชูชีพนะคะ สะกดด้วยพอพานนะคะ แมลงสาบสะกดด้วยบอใบไม้นะคะ แล้วก็คำว่าหลับก็สะกดด้วยบอใบไม้นะคะ คำว่าหลับ บอใบไม้ แมลงสาบ ชูชีพ อ่า คุณครูคิดว่าเด็กๆเนี่ยทำได้แน่นอนนะคะ ต่อไปเขาบอกว่าให้เด็กๆวงกลมคำที่สะกดถูกต้องนะ ต้องสะกดถูกต้องด้วยนะ แล้วก็คัดลงในช่องว่าง ทีนี้เรามาวงกลมคำไหนล่ะที่มันสะกดได้ถูกต้องนะคะ อ่า คำแรกเลยค่ะ คำว่าลูบหัว ลออูบอ ลูบหออัวหัวนะคะ ถูกต้องนะคะ ลูบสะกดด้วยบอใบไม้นะคะ เป็นคำอยู่ในแม่กบเนาะ อ่า เราก็เขียนลงไปนะคะ คำที่สองนะคะ คำว่าลาภลอย เห็นไหมคะ ลาภตรงนี้ไม่ใช่ลาบน้ำตกอาหารนะคะ เป็นลาภเป็นโชคลาภนะคะ สะกดด้วยพอสำเภานะคะ อ่า แล้วก็คำว่าบาป คำว่า วาบ อะไร วาบวับนะคะ วาบวับก็สะกดด้วยบอใบไม้อยู่ในแม่กบนะคะ อ่า คำว่าบาป คำว่าธูปเทียนนะคะ คำว่าธูปเทียน รูปภาพก็ใช่นะคะ กองทัพก็ใช่นะคะ ยีราฟก็ใช่ อ่า เป็นคำที่เราเรียนมาทั้งนั้นนะคะ ลาภลอย ทีนี้มีทั้งหมดกี่คำคะเด็กๆที่ถูกต้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มีแปดคำที่ถูกต้องนะคะ แปลว่านอกนั้นเป็นไงคะ ไม่ถูกต้องนั่นเองนะคะ ไม่ถูกต้องยังไงก็คือใส่ตัวสะกดไม่ถูกต้องนะคะ อย่างเช่นคำว่าอะไรบ้างเราไปดูนะคะ อ่า อย่างเช่นคำว่าเจ็บนะคะ มันสะกดด้วยบอใบไม้นะคะ แต่อันนี้มันเป็นปอปลาก็ผิดนะคะ คำต่อไปคำว่ากราบพระนะคะ คำว่าขอบใจก็สะกดผิดนะคะ ขอบใจก็คือต้องเป็นบอใบไม้นะคะ คำว่าขอบ อ่า เห็นไหมคะ คำว่ากราบพระสะกดด้วยบอใบไม้นะ คำว่าขอบคุณก็สะกดด้วยบอใบไม้ไม่ใช่ปอปลา คำว่าอาชีพ ชีพ เห็นไหมคะ คุณครูบอกว่าสะกดด้วยพอพาน อาบน้ำนะคะ อาบน้ำสะกดด้วยบอใบไม้ไม่ใช่ปอสำเภานะคะ คำว่ากลับสะกดด้วยบอใบไม้ ขับขี่ ขออาบอขับนะคะ ก็เป็นบอใบไม้ คำว่ากบ กอโอบอกบนะคะ ก็ไม่ใช่สะกดด้วยปอปลา เป็นสะกดด้วยบอใบไม้นะคะ เห็นไหมคะ ถ้าเด็กๆจำคำได้ จำพยัญชนะที่อยู่ในแม่กบได้ เด็กๆก็จะทำได้แบบง่ายมากๆเลยนะคะ เด็กๆก็จะเห็นเลยว่าโอ้มันผิดนะ ขอบใจมันไม่ได้เขียนแบบนี้ กราบพระมันไม่ได้เขียนแบบนี้นะ คุณครูขอบคุณไม่ได้เขียนแบบนี้ เด็กๆก็ทำได้ แล้วก็คุณครูก็เชื่อว่าเด็กๆทำได้นะคะ แบบฝึกหัดมันไม่ได้ยากเลย ถ้าเด็กๆเรียนแล้วก็ตั้งใจแล้วก็จำนะคะ อ่า นี่ก็คือคำที่เขาเขียนผิดนะคะ อันนี้คุณครูก็แก้ให้แล้วให้มันเป็นถูกนะคะ คำว่าเจ็บ อาบน้ำ กราบพระ ขับขี่ กบ ขอบใจ ขอบคุณ กับ อาชีพนะคะ ทั้งหมดเลยคุณครูแก้ให้แล้วคำที่ถูกต้องนะคะ เขียนแบบนี้นะคะ อ่ะ อันนี้ก็ทบทวนอีกรอบหนึ่งเนาะคำที่สะกดด้วยแม่กบนะคะเป็นพยัญชนะที่สะกดในมาตรานี้คือบอใบไม้ปอปลา พอสำเภาพอพานแล้วก็ฟอฟันนะคะเช่นคำว่าโทรศัพท์ รูปไมโครเวฟธูปกรอบรูปทัพพีตะเกียบตลับยานะคะเห็นไหมโทรศัพท์ไมโครเวฟลิปสติก เทปนี่ค่ะทัพพีเป็นแบบนี้นะคะทัพพีกรอบรูปชูชีพนะคะแล้วก็ยีราฟอันนี้ก็คือคำในแม่กบที่เด็กๆต้องจำนะเด็กๆจำได้อยู่แล้ว จบแล้วนะคะสำหรับวันนี้สำหรับแม่กบที่คุณครูมาฝากนักเรียนนะคะก็อยากให้เด็กๆจำและก็เข้าใจนะคะมันเป็นเรื่องที่ไม่ยากเลยนะคะวันนี้คุณครูก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะแล้วเจอกันในแม่มาตราแม่กดนะคะบ๊ายบายค่ะ